ได้เวลาแล้วที่ Super Hellcat Tiger 2 คัน ว้าว ด่านนี้ไม่เคยเล่นเลย
เหนียวไอ้สัตว์
ว้าว กูอยู่บนสุดเลย
โอ้ย
ห่วงโซ่อาหารนี้เป็นของกู
จะจริงเปล่าเปล่า
แน่ใจ อยู่ชัวร์มึงเห็นซู100ที่มาด้วยกัน3คันป่ะ
ข้างบนสุดฝั่งตรงข้ามกูเริ่มเดาการมีตัวตนอยู่ของชีวิตกูแล้ว
ไอเอสยังพอว่านะไอเอสยังสูสีนะ
มึงเห็ นไอ
ไปเลยพวกลูกลิงยังอยู่ค้ำฟ้ากันเหรอ
ในเขารีเฮดดีเท็กเจอร์ Tiger มานะเว้ยปอน
เออเห็นแล้วสวยดี
ใช่
มีขอนไม้ด้วยไอ้เหี้ย
ไป วู้ฮู้ไปไหนดีครับวู้ฮู้
ไปเลย
เล่น safe safe หน่อยตอนนี้เล่น safe หน่อยไปไหนดี
เราต้องเป็นคนนำไอ้นี้เปล่าวะเราต้องเป็นคนนำแบบ Tiger 2 อะไรแบบเนี้ย
ใช่ Tiger มันไม่ควรนำอะไรทั้งสิ้นเลยไอ้เหี้ย
<laughs> นำอย่างเดียวนำใจมาให้เธอ
ว้าว
Tiger เกมนี้วิ่งเร็วจัง
เกมมันก็วิ่งเร็วนะ
ถ้าหากมึงเล่น Tiger แล้วมึงนำอ่ะ
เกม
สิ่งหนึ่งที่มึงจะนำก็คือพวกมึงจะนำชีวิตไปทิ้งอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้โอ้เต็มตัวเต็มตัวตั้งแนวตั้งแนวหยุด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 กูรอแล้วกูรอแล้ว ตรงมาเลยตรงมาเลยมึงมาเลย
ไม่หรอกมันไม่น่าจะโผล่มาหรอกมันน่าจะรอยิงข้างล่าง
ไอ้สัญลักษณ์นั่นคืออะไรไอ้มันมีจุดๆขึ้นบนหัวคือให้กูสามารถสั่งเพื่อนได้ว่ากระทืบมันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไอ้กูจะ ใช่
ใช่
โอเคกูไม่เล่นนานขนาดนี้เลยเว้ย
ออกมันอัปเดตใหม่มาเยอะ
โอ้ เข้ามาได้แป๊บเดียวเอง
อ๋อ
แค่ประมาณเดือนสองเดือนมั้ง
เฮ้ยช่วยเพื่อนแล้วลูกพี่
เฮ้ย KV มันเอสนั่นไม่ใช่ตรงที่นายควรอยู่นะ
เฮ้ยสันดานน่ะ โอเค
SCV
กูยิงไปนัดหนึ่ง
นี่เต็มเต็มกูก็โดนเหมือนกันนี่88รุ่นพัฒนาแล้วไอสัตว์ มึงมัน88โลเทค
เรียบร้อยคาศึกกระจาย
แต่พอเรากระจายไปแล้วคนหนึ่ง
โอ้ฟัก
เลิศ
แม่งยิงกันดีนะครับกูเนี่ย โอ้ข้างบนข้างบนข้างบน ก่อนอื่นกูขอไอ้นี่ก่อนนะ เรียบร้อยหนึ่งคันข้างบนข้างบน
โอ้ยอะโมแลกอิทิต
กูดันเข้าไปกูได้ไม่โดนไอ้พวกข้างบนยิง
ย้ายที่ดีกว่า
ทำไมกูโดนทุกเม็ดเลยวะ
Tiger ระเบิดไป
เฮ้ยใครมา KV2 โอ้ย IS มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนถอยก่อนถอยก่อน
ฟัก ใช่ใช่ถอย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 
ดันไม่ได้ดันไม่ได้ดันไม่ได้
มาตำแหน่งกูมาตำแหน่งกูตำแหน่งนี้ไม่โดนตำแหน่งนี้มันต้องวิ่งลงมายิง โอเคถอย มาแล้วมันดันต้นไม้มันดันต้นไม้มาแล้วมันดันต้นไม้มาแล้ว
รู้สึกว่าใช้
กูรอแล้วกูรอแล้ว
รู้สึกว่าเราใช้กายหยาบมากเกินไปละ ได้เวลาส่งวิญญาณไปช่วยเพื่อน
จะถอยปะหรือจะอยู่ตรงนี้ต่อ
แคมป์
โอเค สวัสดีอีเกิลเซเว่น
อย่าลืมล่ะจุดเด่นของ World of Tanks ที่มีเหมือนกับ War Thunder นั่นก็คือการแคมป์
Yes
และกูคือ IS-7 ที่กำลังจะกินเลือดกูไม่ใช่ IS-7 นี่หว่า IS ธรรมดา
IS KV2 กำลังมา
เฮ้ย KV2 อาซากิ
อีกนัดนึง
บอลขับไปข้างหน้าหน่อยขับไปข้างหน้าหน่อย
ไปแล้ว
โอเคไม่เป็นไรไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว บอลเล็งมาที่ขอบกำแพงตรงเดียวกับคุณหน่อยดิ
หนึ่งกูได้ KV กูได้ KV รอบหนึ่ง
โอเค
เรียบร้อย KV ร่วง
เรียบร้อย
โอ้ fuck
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ยไม่เข้าสวย
โอเคมึงช่วย IS กูหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวข้างบนที่ IS
กูเล็ง IS อยู่กูเล็ง IS อยู่
โอเค โผล่มา โผล่มา มันไม่โผล่
เฟียวอ่ะ มันฟิวใส่กูมันฟิวใส่กู รอบนี้กูจะไม่ฟิว
เอ้ยจัดเบิ่มเอาไปไอ้เชี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เรียบร้อยเข้าเต็มๆไอ้สัส ใช่อาซากิ ไม่โดนว่ะ
Come here you little shit
เฮ้ยมันถอยไปแล้ว
มันถอยขึ้นไปเนินข้างบน ไม่ใช่เนินข้างบนอยู่นี่ยังอยู่
บอลระวังข้างบนเฮ้ยมันถอยมามันถอยกลับมามันถอยกลับมามันถอยกลับมา
เรียบร้อยโดนนัดหนึ่ง
โดนไอสัตว์โดน
อ้าวชิต
มาว่ะมันมาว่ะ
อุ้ยยิงอะไรยิงไม่เข้าอะสิ
ไปซ่อมปืนมาไปซ่อมปืนมาเฮีย122มึงมันโลเทค อู้400โดนยิงทีนึง
โอเคกูซ่อมคนพลปืนละ
เฮียไม่โดน
กูรอซอกคอก่อนกูจะตายแล้วไหน
มึงโดนมันยิงเหรอ สัตว์เลย
กูตายเลยเลย
เดี๋ยวกูมึงเฉยๆไปเดี๋ยวกูเล็งอีกนะฮะ
โอเค จัดการมันเพื่อน
มันมีซู100ไวตั้งหลายคันนั่นแหละสิ่งที่กูกังวล มันยิงนัดละ400อะ
<laughs> กูมี200 10 20 30 40
กู damage เท่าไหร่ไม่รู้แต่กูมีให้มึง200
โอเค แหนมเลือดเหลือน้อยมากเลย
นี่ควรเก็บ3คันแล้วเหรอ
yes
เผื่อพวกมึงไม่รู้นะมี Eagle 7 กับ T20 อยู่ข้างบน
เห็นแล้วเห็นแล้วไอแต่มันยิงพวกกูไม่ได้แล้วมันก็ยิงและกูก็ยิงพวกมันไม่ได้
เออได้ กูกลัวอย่างเดียวกลัวมันสตาเกโยลงมาเนี่ยไอ้เหี้ย
แต่ ไอเอสมันยิงมึงแล้วบอกมันยิงมึงแล้วบอกกูได้ดัน
เล่นบนชาร์จแล้วอะ
โดนแล้ว
มันยิงแล้วใช่ไหม เอ้ย
เอ้ยโดนไอ้สัตว์
อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
เอาแค่พวกแกยื้อเอาไว้อะเล่นบนชาร์จใส่แล้วอะอันเนี้ย
รับทราบรับทราบมามึงถอย
เอ๊ะมันโดนล่อหลังแล้วอะ
โอเคมันตาย
ร้อย ชอบโผล่มาจังเลยคอเนี่ย พอระวังมันเทลงมาระวังเทกระจาดลงมา
โอเคโอเคโอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ข้างหน้ามายังวะยัง
ฟัก ไกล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  แต่จะตายแล้ว
อีเกิลหอกำลังยังวะอีเกิลหอกำลังยังวะอีเกิลนัดละเท่าไหร่วะ
ลองดูดิ
ไม่รู้อะ
โอเคเดี๋ยวกูนำให้เลือดเยอะกว่า
โอเคกูดันด้วย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มึงบังกูพอดี
ไม่เข้า
แบบบูโซ
มาแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราลงมาแล้วเพื่อนเราลงมาแล้ว
เฮ้ยไฟไหม้แตก
เรียบร้อยมาเหลือแค่พวกมึงแล้ว
เอ ในเวลาปีมันละ400พอบอกว่าแทงซูนัดหนึ่ง
มา ถ้ามึงโดนกูยิงต่อถ้ากูโดนมึงยิงต่อ ง่ายไม่เห็นมีอะไรยาก
เอ้ยพังหมดแล้วอ่ะ
Yes
เอ้ยมีคนจะหนีมีคนจะหนีเนม
เฮ้ย why are you running
เร็วโชว์ความเป็นรัสเซียรีทิสอาร์ penalty of death penalty of death
เฮ้ยคุณพูดมุกประวัติศาสตร์อะไรแถวนี้วันนี้เขามามันกัน
แตก เฮ้ยเรารอดทุกคนว่ะ
ชนะ เออว่ะไอ้เหี้ยชนะเฉย Yeah
ตาย2คนด้วยทีมเรา
Yeah boy
การแคมป์ของเรา
perfect win ว่ะยัง
Yes มันชัยชนะมันก็ช่างหอมหวานอะไรอย่างนี้นะ
หอมจริง มันคืออะไรหอมจริงๆ
ซาเปาปลาเค็ม
<laughs> ให้กูกับปอนทำ damage ไล่กันนิดเดียวเอง
กูทำไปเท่าไหร่วะครับนึงกูรอมันเตรียมลงรถกัน โอ้กูทำ damage ไป ไอ้นี่ฮะ 1,594 ไหน 1,586 โอเค
<laughs>